เอาละในที่สุด อี พี สองก็เปิดว่า ในคลิปก่อนเราเล่นเพลงนี้ไป ก็มาถึงตรงนี้ เพลงต่อมาดูมีแต่โหดๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม นึกแล้วเครียดเลยอ่ะแล้วผมก็ปรับไปหมดไหนหมดแล้วนะ เอาละได้เวลาลุยสำหรับเพลงนี้ มา หลอนใช้ได้มา โอ้โหตัวใหญ่มาก ขอลูกศรสีอะไรมาดูครับ อี พี สองน่าจะสั้นกว่า อี พี แรกเพราะว่าโอ้โห ดันเลือดด้วยเหรอ อืมรู้สึกไม่ดี อืม ผมจะไม่ต้องสมาธิอะไรมากเพราะเพลงนี้มันต้องมีกดลูกศรต้องห้ามอะเนาะก็ดี เพลงมันก็เลยง่ายอะเนาะ เอ๊ะแบบนี้มันหมายความว่าไงมันจะเดือดขึ้นเหรอ โอ้เริ่มรัวแล้ว โอ้ดันเลือดเก่งนะตัวนี้ดูดิ ลูกศรเริ่มรัวนะ อืม มา โอเคมา เออโอเค ไม่โผล่ไม่ไม่เอา ไม่ผมก็จะไม่มีนาทีเผลอเหมือนเขาวก่อนนะไม่ชอบมาก โอเค easy อยู่ โอเคจบเพลงนะครับ เพลงต่อไปกันเลยดีกว่า อืม ตัวนี้ดูเท่อะ โอ้ เท่กว่าล่างเมื่อกี้ ความเร็วยังสามเหมือนเดิมนะ แต่ดันเลือดยังไงก็ไม่รู้ ถ้าดันเลือดนี่แบบไม่ชอบ ฮะถ้ามันมีลูกศรหลอกด้วยคือแบบอืมรู้ด้วย ไม่มีทำเป็นตัว อืมอ่ะอ่ะ ดันเลือดหัวตัวนี้ โคตรเท่ อืม ต้องต้องสมาธิหน่อยเพลงนี้มันเริ่มรัว ไม่ให้พักเลย มันไม่พักเลยอ่ะ โอเค ได้พักแล้ว ดีดีเว้ย โอ้ย เริ่มสับสน โอ้โอ้มันดันเลือดโหดอะ แล้วลูกศรก็เยอะด้วยท่านผู้ชม ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วลูกศรเยอะเกิน เออ โอ้ มันร้องรัวมากเลยเพลงนี้ โอเค ตลอดก็เก่งตัวนี้ เหมือนนี่จะเป็นบอสไฟท์ไงหรือว่าแต่มันยังไม่จบอ่ะมันยังมีต่อ โอ้ โอ้ โอเค จบเพลงแล้วใช่ไหม โอ้โอเคจบเพลงแล้วครับไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า จบสำหรับสองเพลงตรงนี้แล้วนะครับที่กดหัวใจอย่างนี้ อันนี้ไม่นับแล้วเพราะเป็นเพลงเก่าเรามาลุยสองเพลงตรงนี้ต่อเลยดีกว่านะครับ สองหมดไหม โอ้ sorry Jones นายมีฉาก cutscene Gorefill Gorefill อ๋อเป็นแบบรูปแบบคอมพิกเอ้ยออกไปจากบ้านฉันกอฟิลก็ได้ <laughs> ขาดอะไรเห็นเลย เฮ้ย ดวงอาทิตย์ เจอกล่อง ฝนตกด้วยเสียงวันนี้ โอ้ยค้างเออข้ามเลย เข้าใจว่าโนฟิลดูมันโดนทิ้งเลย แล้วนี่คือ normal เพลงมันดูเศร้า เอ้ย เหมือนน้องทำท่าร้องเหมือนเฮ้ยทำไมทำไมตรงนี้อ่ะ อะไรงั้นนะไปเล่นต่อมา โอ้เพลงนี้ง่ายๆอยู่ รู้หมดไหนอ่ะก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ดูก่อน อ่าฟัง มันมัน เยอะ ทำไปเก่ง กาฟิลดูมันเศร้านะ มันดันเลือดเราทำไมเนี่ยทำไมไม่ได้เศร้า มันดันเลือด เสียงอ่ะโคตรกับดันเลือด แล้วมันดันไวด้วยนะ มาจากเพลงไปเพลงต่อไปกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมนี่เพลงต่อจริงๆเหรอเนี่ย I'm sorry John อ่า อ่า เมื่อกี้มันมีฉาก cutscene ด้วยแต่ผมลืมกด จะบอกว่าว่าง่ายๆนะคือจอมันตามหากาฟิลแล้วได้ยินเสียงรถ รถก็คว่ำนั่นแหละ จบ อธิบายแบบเรียบง่าย normal สู้ๆอย่าไปยอมมัน ไม่ทันตัว นึกว่ามันจะร้องก่อน ไม่ให้เห็นร่างด้วย อืม โอ้โหร่างโคตรหลอน โอ้โห โอ้ ร่างแมวตัวนี้โคตรหลอนเลย ท่านผู้ชม เดินเร็วด้วยนะ อยากอยาก เอาไปใส่วงจร โอ้โห มันเริ่มไม่ทันละ ความเร็วสเทเบิลจาก สามจุดห้า ได้โปรดดูคลิปตัวหน้าคืนนี้ได้ไหมเนี่ยผมจะโคตรหลอน อ่าจะเลือก อืมเบ้ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว อืม อืม ผมเป็นโหมดไหนยากขึ้นจริงๆอย่างยากขึ้นอ๋อ อุ้ยฟ้าผ่า แต่มันได้ทำดีจริงๆนะครับ แต่ อี พี แรกแล้วทำโคตรดี ขอเช็คติดแบบ เอาแบบมันเร็ว อ่า มันมันเลือดเราอ่ะ มันแข่งกับเรา แต่เราเลือดไม่ให้มันขึ้นเลย เพลงแล้วนะคะ ไปเพลงต่อไปกันเลย โอ้ เหลือไม่กี่เพลงแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เฮ้ย เหลืออีกหกเพลงก็จบเกมแล้ว อืม ทำมาเลยเพลงนี้ก็ต่อเลยดีกว่าครับ เออ the end loading normal เฮ้ย เฮ้ย อะไร นั่นคือกาฟิลที่แท้จริง อันนี้เคยดูอยู่นิดนึง มา cat โอ้ ไอคอนสวยอ่ะ ไอคอนสวยมันดันเลือดด้วย ขอเป็นหมุนไหม ดันทุกอย่าง เดี๋ยว โอ้ อืม ลูกศรคู่โคตรเยอะ อ่า เพลงนี้ขอใจเย็นหน่อยนะ เพลงยากอยู่ อ่ะ ลูกศรสามคู่ โอเค มือ normal รู้รู้หลักการแห่ง พระธรรม <laughs> พระธรรมแมว <laughs> ตลก มันพนมมือ normal จงเคารพกาฟิล <laughs> มันชื่อกอฟิลนี่หว่าพูดผิด มือรอรัวมากรัวมาก อืม โอ้เริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ เริ่มเยอะ โอ้ โอ้ โอ้โห ดันเลือดอีก นู่นกว่าจะได้เลือดมาแต่ละหยดมันยากนะเว้ย เหลือกว่าวันที่แล้วอีก เพลงยาวมาก โอ้โห คลิปจะยาวเพราะเพลงนี้แหละ แปลงร่าง โคตรเท่ พระเจ้า มันคือพระเจ้า พระเจ้ากอฟิล สมชื่อที่คือกอฟิลที่แท้จริง บอลเป็นคุณจะมันเล่นนะเนี่ย จะได้รู้ความลับกอฟิลที่แท้จริง โคตรรัว โอ้ โอ้โห โอ้โห มองไม่ทัน ความเร็วสามจุดเจ็ดด้วยวะ ขอลูกศรไม่ใช่คู่เลยไหม เล่นยาก Gorefill ที่แท้จริง จะไม่ปล่อยให้เราแพ้ง่ายๆหรอก ลูกศรคู่โคตรเยอะ โอ้โห ห้าห้าเก้าตัวแล้วสมเป็นหมดไหนจริงๆเลยในแม่แหละยอแบบ จักรซีน ฟังไม่รู้เรื่อง โอ้ยนี่มันเพลงแรกที่เราเล่นกันนี่หว่า โอ้โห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 ทำไมรู้โอ้โหเรื่องสามจุดเก้าจุดสี่ก็นั่นน่ะ โอ้สภาพ กลับไปเล่นโหมด hard เหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย ถ้าตายผมกลับไปเล่นโหมด hard นะคุณผู้ชม มันคือลูกศรจะคู่ไปเยอะขนาดไหน เออ โอ้ จงนับถือพระเจ้ากอฟิลไม่งั้นจะโดนแบบนี้ โอ้ โอ้โหมี ไอ้นี่มันเพลงไหนนะจำได้อยู่ ลูกศรโคตรเร็ว โอ้สี่จุดหนึ่งแล้วเหรอ ว่าอยู่ทำไมเร็วจังเว้ย อืมดันเลือดอีก ยาก เลือดรู้สึกไม่ดีแล้ว ได้ไปเดีย มันจะเยอะไปไหน มันไม่ได้เยอะนะแต่ลูกศรโคตรไว กูไม่ทันน่ะกดไม่ทัน อ้า อ้า โอ้ โอ้ยากจริงๆโอ้โอเค นี่น่าจะช้าลง มา <laughs> ช้าลงจริงๆเลยสี่จุดหนึ่งเหมือนเดิมเลย <laughs> โอ้ยาก ผ่านไปสองรถตัวภายในไม่กี่วิเลยตั้งสามนาทีอ่ะ แล้วเลือดก็เหลือแค่แปด โอ้ยังลดเลือดอีก อ๋อนี่บอยเฟนนี่วะบอยเฟนจงนับถือพระเจ้ากอฟิลเซอร์ไม่งั้นอาจจะโดนแบบนี้ <laughs> ฉันเริ่มเหนื่อยแล้ว เลือดแต่นี่มันช็อตปั๊มเลือดนี่วะไม่เป็นไรได้ผ่อนคลายอยู่ลูกศรไม่เยอะ โอเคเริ่มไปแล้ว <laughs> โอ้ถึงนั้นเราก็ยังผ่าได้ อีกสองนาทีสุดท้าย เพลงนี้ยากจริงๆขอยอมรับ โอ้ มา ลูกศรมองยากด้วยนะสีอะไร ไม่คุ้นตา <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนสีลูกศรตลอดเลย เออ มา ฉากต่อ เฮ้ย อินูนาติก สามเหลี่ยมเมืองมิวดา หรืออินูนาติกก็ไม่รู้ อืมลืมตาขึ้นมาอีก อืมน่ากลัว <laughs> ไปอีสวนเออ โนเบิลกำลังหล่นลงมา ลงน้ำไม่น่าพูดว่าลงน้ำเลย ลงใส่ปากนี่แน่นอนเลย คนรัว มา มีนูนาติกอยู่ตรงกลางด้วย ถามคนดิ ลูกศรจะเร็วไปไหนสี่จุดสองแล้ว เออ เออ กลับไปได้หมดหาเหมือนเดิมได้ไหมท่านผู้ชม โอ้ พระเยซู งูหน้า normal คือแบบสั่นมากอะดูดีดิดูดิ ต้องดูตอนเขาไม่ร้องอะ โอ้โอ้โอ้ ดูดิหน้าแบบสั่นมาก โอ้สภาพ ขอร้องเทพเจ้ากอฟิลปล่อยผมไป มันยากเกินไปแล้ว โอ้ไม่ให้ขึ้นเลือดเลย ไม่ เฮ้ย ตัวอะไรนั่นน่ะ มันสมเป็นโหมดไหนโคตรยาก ให้ขึ้นให้เลือดขึ้นหน่อยโอเคเป็นไงน้องโบรอดไหมขอร้องให้รอดเถอะ อ่ะ จบเพลงแล้วครับ